โอ้โห นี่ครับพี่น้อง โอ้ยทักทาย เอฟ ซี เลยครับ ไม่ทันได้ถ่ายนะตอนยิงนะ คือมัน ยกยิงเลยนะครับมันเพิ่งมาถึงเนาะยังไม่ได้เข้ากล้องเข้าอะไรนะครับได้ทีละสองครับ โอ้ยเพิ่งครั้งแรกเหมือนกัน โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ดูครับ โอ้ยเซอร์ไพรส์ โอ้ยเซอร์ไพรส์บังเกอร์เลยแบบนี้ โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายไม่ได้ถ่ายตอนยิง โอ้ยไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ เนี่ย โอ้ยดูครับพี่น้องดู ไซส์ใหญ่เลย เนี่ยครับ โอ้ Amazing นี่ครับโอ้ย ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตครับได้ทีละสอง ไม่น่าเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับตอนนี้ โอ้ยเนี่ยครับตัว น่าจะตัวโลได้ครับตัวนี้นะตัวทางขวามือนี้นะ ส่วนทางซ้ายก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปดขีดได้ครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ครับได้ละได้ละ <laughs> เว้ย ได้เว้ย คลิปก่อนนะเป็นของ เอฟ ซี นะครับที่ได้ทีละสองตัวนะแต่ตัวไม่ใหญ่นะ แต่ทางนาตีเองวันนี้ได้ครับโอ้ยบักใหญ่เลย เยี่ยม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  แบกแบกแบก เนี่ยครับ <laughs> โอ้ยหมาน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 เก็บกันครับ เก็บก่อนเก็บก่อนเจอสองตัวเนาะ ครั้งแรกในชีวิตของนาตีครับ โดนครับ โอ้ละ สายวิ่งช้า เฮ้ยหลุดหรือเปล่าวะ ไม่บอกนะหลุดนะเว้ย โอ้ยัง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  ก็เรียบร้อยครับตัวนี้ เต็มเต็มครับ ติดต้นมันจะลาบอีกละ เฮ้ยหลุดเออนั่นแหละ โอเค ผมจะปล่อยให้มันอยู่นี่ก่อน ขี้เกียจลงนะครับเพราะว่ามัน อยู่บนต้นไม้สูงนะครับก็เลยยังไม่ลง ตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะ เหลืออีกตัวหนึ่งครับมันติดอยู่ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวต้องทำการเอาปลาขึ้นมาก่อน โอ้ดึงออกไม่ได้ แต่ได้ลงแล้วมั้งนี่ โอ้ โอ้ยเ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 อ้ย โอ้โห อย่างแน่นเลยเว้ย ติดอะไรของมันวะ มาแล้วครับ เอ้ย นี่ครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูปลากันครับ ว่าทาง นาตีได้ปลากี่ตัวนะ ดูครับพี่น้อง อุ้ยแต่ละตัว นี่ก็โลกว่า ตัวนี้ก็โลโลโลนิดๆตัวนี้ก็ ประมาณแปดขีด แปดขีดเก้าขีดนี่แหละไม่เกินเก้าขีดตัวนี้นะ แปดขีดเก้าขีดนี่แหละ มันคู่กันไงครับสองตัวเนี้ยที่ได้ไอ สองตัวทีเดียวนะยิงทีเดียวได้สองตัวนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะโอ้ยฟุก ฟุกหลาย ถือว่า <laughs> โอ้วันนี้ไซส์สวยจริงๆครับ ยอมรับเลยว่าดูครับ เนี่ยได้แค่นี้แหละครับสามตัวเนาะเดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนาะ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่ว สั่ว Channel เนาะ แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วเกี่ยวกับคลิปอะไรเนาะวันนี้ต้องจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ